Sagittarius ธนูนะครับเรามาดูสิ ขอย้ำเตือนอีกครั้งนะครับราศี ตุลขอให้ไปตักบาตรทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ สมัยนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับอย่านึกว่าคุณจะได้แก่ตายนะครับแล้วถ้าคุณไม่ตาย สวัสดีคุณณัชภาจาก บางแสนนะครับ ภรรยาคุณเล็กจากอุตสาหกรรม ขอให้มีโชคดี มีความสุขค้าขายดีนะครับ เอาไปเรามาดูราศีธนู Sagittarius เดือนพฤษภาพฤษภานี้ราศีธนูจะเป็นเช่นไร แล้วคุณสามารถติดตามดูในขุนทอง K U N T T O N G ขุนทองอสุนี A S U N W ขุนทองไลฟ์ซึ่งจะมีเกือบทุกวัน เข้าไปดูใน YouTube พิมพ์ The Gypsy King T H E The Gypsy G Y P S Y King K N G ดูฟรีมีทั้งสอนดูหมออะไรอยู่นั้นเบ็ดเสร็จเลยนะครับ ถ้าจะเรียนดูหมอก็ ห้าพัน บาท แล้วเดี๋ยวนี้ก็โทรมา ถามเยอะๆผมบอกกูไม่สอนอ่ะมากไหนแพงนั้น ถ้ามึงยังคิดว่า มึงหาเงินห้าพันแล้วยากลำบากไปทำมาหาแดกซะ ไม่ต้องมาดูกับกูหรอก ของกูก็เศรษฐีดูกูขายเบนซ์กูไม่ได้ขายโตโยต้า โปรดทราบ แล้วกูเบื่อที่จะสอนคนแล้ว ก็ไม่โง่ ไปลวกก๋วยเตี๋ยวขายไป เอาละท่านที่เกิดราศีธนู ดีมากมีเงินหมุนคราวที่แล้วผมก็ดูว่าราศีธนูเฮงนะ เป็นคนราศีธนูหรือคนที่เกิดเดือนธันวาเนี่ย มันจะมีโชคฟุกๆอยู่เสมอ นี่ได้แจ็คเหรียญน่ะ แจ็คเหรียญชาวราศีธนูชอบเล่นหวย หน้ากันนั้นก็เล่นงานพนัน ฉลาดหน่อยก็เล่นหุ้นดวงการเงินเดินสะพัดดีนะครับในเดือนพฤษภาคมก็ต้องกล้าเสี่ยงหน่อย ดวงความรักก็ดีเสมอชาวชาวชาวราศีธนูทั้งพอมีเงินน่ะความรักมันก็มาเป็นของธรรมดา แต่ผู้หญิงราศีธนูนะควีนดาบ อาจจะเหนื่อยหน่อยงานนะหลายคนอยากเปลี่ยนงานนะคิดดูดีๆเขามีแต่จะเอาคนออกอ่ะ ไอ้ออกจากงานนั้นมันง่ายหางานมันยากมันเดือนนี้อย่าเปลี่ยนงานนะครับทนทนไปก่อน สแตนก็พัฒนามาจากควีนดาบคือราศีธนูที่เป็นเจ้าของกิจการ คือในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังเจ๊งเนี่ยเจ๊งกัน ผมบอกตรงๆนะเจ๊งกันหมดเลยนะ รายงานในจังหวัดไหนแต่ละที่อ่ะ เอาร้านที่อยู่ในย่านคุณอ่ะแถวหนึ่งสิบร้านน่ะปิดสามร้าน ให้เช่าหมดแถวลาดพร้าวนี่ทั้งแถบ ประมาณสิบบล็อกเลยเป็น แล้วตอนนี้รถสีสีเหลืองมันวิ่งนะมันซ้อมวิ่งนะสายสีเหลืองที่ลาดพร้าวนะ เพราะลาดพร้าวเป็นดินแดนที่รถติดมาก ทั้งหมดทั้งปวงได้มีโอกาสไปต่างประเทศให้ไปชาวราศีธนูเป็นไพ่เดินทาง ไป ก็วันนี้โทรมาก็มาจากอาคันซัสอ่ะ ภรรยาไปก่อนปีกว่าสามีมาดูบอกที่บ้านแล้วก็ตามไปละ ไป ไปอเมริกาไปออสเตรเลียไปที่ไหนก็ได้ ที่เมืองไทยอ่ะ มันไม่เหลืออะไรแล้ว Wheel of Fortune ดวงชะตาจะถึงจุดเปลี่ยน ให้ พอได้แล้วราศีธนูถือว่าดวงดีนะครับท่านที่เกิดเดือนธันวา ถัดไปเป็น เอ่อท่านที่เกิดมกราราศีมังกรนะแต่เราต้องไม่ไม่ต้องดูวันที่เอาท่านเกิดวันที่เท่าไหร่ก็ได้ในเดือนมกรา
ครบแล้ว มกราไปแล้ว
ถึงท่านรอแล้วนี่วะ
เออ
เขานะ เพราะมันมันมันติดราศีถ้าเคยอะ
อ่าเซ็น
มันติดราศีถ้าเคย สำหรับเล่มนี้นะครับเป็นเล่ม original เล่มแรกพ็อกเก็ตบุ๊กและ ไพ่ทารอตเล่มแรกของประเทศไทยไอ้พวกที่เขียนสมัยนี้ยังไม่เกิดที่ซ้ำมันสามสิบปีมาแล้วอ่ะนี่คือเล่ม original ซึ่งหายากมาก เออ หนึ่งพันบาท สั่งวันนี้เลยนะ จะดูดูหมอแถมให้ โอนตังเข้ามา โทรเข้ามา โอนตังมา หนึ่งพันบาท อ่านสนุกมากเป็นเล่มนี่พิมพ์ครั้งที่ยี่สิบเก้านะเดี๋ยวนี้ปีสองพันเท่าไหร่นะพิมพ์ พิมพ์ครั้งล่าสุดสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าพิมพ์ครั้งที่ยี่สิบห้าเมื่อเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อันนี้พิมพ์ครั้งที่ยี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดคิดดูดิ แล้วอีกนี้มันพิมพ์นี่เป็นเล่ม original หายากมาก หนึ่งพันบาท
ลองเอาสีแดงนี่
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่ง สามสองหกเจ็ด แล้วพิมพ์มาสิบเล่มเองนะ พิมพ์มาสิบเล่มเท่านั้น มีสีชมพู